นี่บ่ะ ไปไปเดิน สวัสดีค่ะ วัชระ Channel เป็นเรื่องเล่าของเด็กบ้านนอก ไม่ต้องลงไปทุ่งนาเลยโชคกลับมากลับมา วิ่งตามถนนก็พอ ปลายปลายเฟิร์นไปเข้ากล้องไงเฟิร์น <laughs> ไม่ต้องวิ่งเร็วกลับมาถอยกลับมาเร็วเร็ว ข้าวรอรถเกี่ยวครับ ข้าวรอรถเกี่ยวข้าวงามมากเลยปีนี้
เขาสิเกี่ยวมื้อใด
แม่ใบเฟิร์นได้เยอะแน่ๆเลย
สิเกี่ยวมื้อใดบ่
รอรถอยู่ โชคหันหน้ามาที่โชค เด้อ ไปวิ่งจ็อกกิ้งกับน้องสองคน <laughs> ต้องซื้อว่าเด็กหน่อยเนาะ กลับมากลับมาโชคกลับมาพาน้องกลับมาน้องพีมวิ่ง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 พี่โชคจะถึงแล้ววิ่ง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 พี่โชคจะถึงน้องพีมแล้ว โชคสวัสดีครับพี่โชค
สวัสดีครับ
อ่า
งัวงัว
ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน้องพีม
หัวเด้อ รถ
อืมรถรถ
หัว หัวหัว
อาโชคสวัสดีครับพี่โชค
สวัสดีครับ ครับ
เลน พี่คนโตเด็ดดอกไม้ป่านะคะ ตอนนี้ <laughs> ไปน้องพีมกับพี่โชควิ่งไป วัวตามตูดมาแล้ว วัวตามตูดมาแล้วตอนนี้ <laughs> นางมีความกลัวงัว
เอ้ยแล้ว
<laughs> นางกลัววัวมากเลยตอนนี้
โหเปลี่ยนหมดแล้ว
แล้ววัวมา
อืม วัวมาวัวมา กลัววัวมากเลย
เอาเราถูกหัวมึงเอามาหลายลูกเล็บ
โอ้โห หยุดก่อนนี่โชคให้วัวไปก่อน ให้วัวไปก่อน
เอาลงไปหา
ว้าคือยิ้มดีแต่ไปยี่น้อง
เกี่ยวหญ้าในแดดเดียวนึง
โอ้มันได้กินเฟียงมันนั่นได้ย่างเนาะ
ย่าเล่น
อืม
ยังเรียน
<laughs> ลิงทมนคุกดินคุกฝุ่น ลิงทมนคุกดินคุกฝุ่นเป็นอิหยัง เป็นอะไร เบิ่งให้น้องไหมละ
แหม
มดกัดบ่ มดกัดนางหรือเปล่า พาน้องแลนกลับมาเร็ว แลนกลับมาแลนกลับมาเออเออเออ เอ้ยรถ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 เงี้ยเต้าโอ้ว่าเมียนลบรถลบรถก่อน อันนี้เด็กชายนำโชค ไม่ใส่รองเท้าด้วย เด็กน้อยบ้านๆโอ้ย เอ้ยนางมีความเป็นนางไม้
ทำไมไว้ใส่เบิ้งนะ
อืม มีความเป็นนางไม้ <laughs> เฮ้ยผู้ชายอะไรใส่ดอกไม้วะ ให้ผู้หญิงก็ใส่สิ เนี่ยอืม <laughs> อืม ที่หานาทีแล้วพอพอเพิ่น พอพอเนาะ อุ้ยอย่าไปนู่นกลับมาโชคกลับมากลับมากลับมาน้องวีมกลับมาเร็ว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  เร็ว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  ไป ไป รถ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 รองเท้ารองเท้าน้องเฟิร์นรองเท้าหลุด รองเท้ารองเท้าหลุด ไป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 ยืนอยู่ตรงป่าข้าวกับพี่เฟิร์นไปโชค มายืนตรงป่าข้าวเร็ว ยืนอยู่นี่แหละเฟิร์นตอนจบอ่ะ มามามา มานี่โชคมายืนตรงป่าข้าวนี่เร็ว เร็วๆนี่มายืนป่าข้าวนี่ น้องเฟิร์นนะแม่
นี้ไปน้ำในโศกครับ
มา คลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดแชร์ให้
ให้ผมด้วยนะครับ
ให้ผมด้วยครับ
เย้